สวัสดีครับ ผมนาย punyaweeร์ สุขรองแพ่ง รหัสนักศึกษา 5310062079 ครับ ชิ้นส่วนที่วันนี้ผมจะมาทำคือ แกนคอหมุนจักรยานครับ ชิ้นส่วนนี้สามารถ ทำได้ ไม่ยากเย็นนะครับผม ใช้ไม่กี่ขั้นตอนก่อนอื่นผมเลือกสเก็ตจาก Top Plane ครับ ใช้คำสั่งสเก็ตสร้างวงกลมขึ้นมาครับ 2 วง วงแรกรัศมี 5 ครับ อีกวงรัศมี 13 นะครับ บอกขนาดก่อนมาก่อน วงนี้ 10 ครับ วงนี้ 26 นะครับ fully define เรียบร้อยแล้ว ทำการ extrude ออกมาครับ ดึงชิ้นงานออกมา 50 มิลลิเมตรครับ กดตกลง นะครับ แก้ไขเป็น 150 มิลลิเมตรครับ ขอโทษครับ 150 มิลลิเมตร กดตกลงนะครับ ต่อไปใช้คำสั่ง chamfer ครับ chamfer คืออะไร chamfer คล้ายๆกับ fillet ครับ แต่ว่า fillet จะเป็นลบมุมมีรัศมี chamfer จะเป็นการลบมุมแบบที่ เป็นขอบครับผม เลือกขอบที่ต้องการลบคม ทั้งข้างในข้างนอกเลย แล้วก็กดทีละหน้า ขอบนี้ด้วยครับ ทั้งข้างบนข้างล่าง มันจะเป็นการลบมุมแบบพื้นผิวตรงครับ ซึ่งต่างกับ คำสั่ง fillet นะครับ ตกลงครับ พอลบมุมครบแล้วเนี่ยครับ สำเร็จเรียบร้อยแล้วชิ้นส่วน แกนคอหมุนจักรยานครับผม ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับผม